นี่ค่ะ เห็นว่าอยากกินเค้ก
<laughs> ตายตายตายเซอร์ไพรส์มากเลย
ก็เลยซื้อเค้กมาให้กิน
<laughs> เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับแพรวพาไปเรื่อยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรวก็มี mission อีกหนึ่ง mission ก็คือภารกิจวันแม่นะคะ ปกติแล้วก็คือจะมาหาแม่มาไหว้แม่ทุกปี แล้วก็จะมีของมาให้ ซึ่งปีนี้นะคะ แพรวก็มีสั่งครีมมาให้ เพราะว่าม้าบอกว่าอยากจะได้ครีมนะคะ ก็เลยสั่งมาให้ แต่เนื่องจากที่ว่ามันยังไม่มาส่งนะคะ แล้วก็ทีนี้ม้าบอกว่าเนี่ยวันแม่ปีนี้อยากจะได้เค้กวันแม่ อยากจะกินเค้กวันแม่มากๆ เราก็เลยนี่ค่ะ มีเค้กมาให้ แต่ว่าก้อนนี้นะคะ เป็นก้อนหลอกค่ะ ก็ถ้าลงไปอ่ะก็จะเอาอันเนี้ยไปให้ก่อนนะคะ แล้วจะดูว่าแบบม้าจะทำหน้ายังไงบ้าง แต่จริงๆแล้วแพรวอ่ะมีเค้กก้อนจริงอีกก้อนหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ทีหลัง แล้วยังไงอ่ะตามกันมานะคะอ้าว สวัสดีวันแม่นะคะ นี่ค่ะ เห็นว่าอยากกินเค้ก
<laughs> ตายตายตาย
ก็เลยซื้อเค้กมาให้กิน
เซอร์ไพรส์มากเลย <laughs> เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
รักที่สุดเลย
เออ ขอบคุณค่ะขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
ร่ำรวยเงินทองค่ะ
จ้าน่ารักที่สุดเลย
อ้าว อยากกินเค้กก็เลยเอาเค้กมาให้กินนี่ไง
ปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม <laughs> ปลื้มปริ่มมากเลย
<laughs> มีคนเขา
มาเซอร์ไพรส์
เอากาแฟมาให้อ่ะ
เอากาแฟมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะเออ
เป็นม้าตามหาไอ้กาแฟสตาร์บัค
เออเอาเลยไป
อันนี้มันคอไซก็เอามาจากที่ร้านครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ยังดี
ค่ะค่ะขอบคุณมากโชคดีมีความสุขทุกๆคน
แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ อาจจะอึ้งๆนิดนึงที่เห็นเค้ก อาจจะไม่คาดคิดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้กันนะ
อ๋อมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกคะเนี่ย
อันนั้นน่ะของหลอก อันนี้ของจริง
อ๋อเหรอ โอ้
มีคนบอกว่าอยากกินเค้ก
ยตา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 ย ตายขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสุขใจสุขใจ
สุขสันต์วันแม่นะคะสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ โอ้แม่รักลูกนะโชคดีมีความสุขนะแพลวนะ
เราเหมือนกันค่ะ
เฮงๆรวยๆทำอะไรก็ดีๆไปหมดเลยนะคะลูกค่ะ
จ้ะ ค่ะสำหรับ mission วันนี้นะคะ ก็คือเรียบร้อยค่ะ ขนมเค้กถูกใจกันไปนะคะ แล้วครั้งหน้าแพรจะมารีวิวอะไรต่อไปนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ